สวัสดีท่านผู้ชม แฟนๆ เอฟ ซี บ้านสวนสอนสมนึก สวนต้นไม้น้องโพนี่ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับการจัดสวนที่งดงาม หลังจากเคยมาถ่ายทำไปครั้งหนึ่ง นะครับ คลิปนี้เป็นการจัดสวนแบบใหม่อีก เปลี่ยนแปลงจากเดิมมาเป็นแบบใหม่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน นี่คือความสุขทางตา การจะได้ทัศนา ไม้ดอกไม้ประดับต่างๆทำให้เรามีความสุขใจและ สุขกายไปด้วยท่านผู้ชมนะครับ การจัดสวนของ บ้านสวนบอนไซกกส้มโฮงวันนี้นะครับ ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากๆหลายคนบอกว่า จัดเกือบทุกวันนะดีที่สุดนะครับเพื่อจะได้ออกกำลังกาย เขาบอกว่าจัดสวนลดโรคท่านผู้ชม <laughs> สวยจริงๆนะครับเนี่ยโอ้โห มีสับปะรดสี นะครับ ผสมผสานกับไม้ดอกไม้ประดับ อื่นๆทำให้ดูแล้วก็งดงามนะครับท่านผู้ชม สบายตาสบายใจ สีสันอาจจะเป็นลักษณะแบบ เขียวๆหน่อยนะครับมากๆหน่อยวันนี้ ไม่จัดจ้านเท่าที่ควร ก็อยู่ที่ ชนิด ประเภทของสับปะรดสีนะครับ บางส่วนเขาจะสวยจะสีสัน งดงามนะครับเพราะว่า ฉายาของสับปะรดสีก็คือ ราชาแห่งสีสัน นะครับ เป็นฉายาของเขา มันมีหลายชนิดหลายประเภทหลายแบบนะครับอืมประเภทตระกูลนีโอตระกูลแอคเมีย เยอะแยะนะครับท่านผู้ชมนี่คือการจัดสวนแบบง่ายๆสบายๆสไตล์ บ้านสวนบอนไซกกส้มโฮงท่านผู้ชม จากภายในบริเวณหน้าอาคาร ครับ ใกล้ๆถนนท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียง <laughs> การสัญจรไปมาของรถลาต่างๆนะครับ เนี่ย สวยๆนะครับแล้วก็มีบอนไซ บอนไซ นะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วย หลากหลาย ครับ อืม สวยงามจริงๆครับ โอ้โห งามแต้ๆตอนนี้ <laughs> เจ้าเทรมมา เทรมมาด่าง นะครับ แต่การจัดสวนแบบผสมผสาน เจ้าชาฮกเกี้ยน สวยๆนะครับท่านผู้ชม นี่เป็นการจัดสวนภายในนะครับ สัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจัด อีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูภายนอกท่านผู้ชมนี่คือภายนอกอาคารข้างๆอาคารนี้ เป็นจุดเด่นเป็นจุดที่สำคัญ ของบ้านสวนบอนไซกกส้มโฮงท่านผู้ชมเนี่ย บอนไซสวยๆนะครับ มีให้ท่านผู้ชมที่สนใจ อยากเป็นเจ้าของสามารถเข้ามาเลือกชมเลือกซื้อได้ท่านผู้ชม สวยๆทั้งนั้นเลย และบรรยากาศการจัดสวนข้างนอกนะครับ รอบๆตัวอาคาร ก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่ง ที่สวยๆงามๆ นี่คือบ้านสวนบอนไซ วัสดุ ในการจัดสวนเราก็ มีอย่างที่เห็นนะครับ ในร่มบ้างกลางแจ้งบ้าง นะครับร่มลำไรบ้างก็ว่ากันไป สำหรับประเภทของไม้ดอกไม้ประดับที่เรานำมาจัด ให้สวยๆนะครับ โดยเฉพาะเจ้านี่โอ้โหดอกแดงแจ๊ด ดอกแดงจัดจ้านเลยท่านผู้ชมเนี่ย เจ้าอินทนิลน้ำเสียบยี่เข่งว่างั้นโอ้โห เจ้าเสียว <laughs> ต้นเสียวบอนไทยเสียว ทรงกลุ่มกอ นะครับ นี่คือความงดงามของการจัดสวน บ้านสวนบอนไซกกส้มโฮงท่านผู้ชมสนใจ นะครับไม้ดอกไม้ประดับสนใจบอนไซต่างๆนะครับท่านสามารถ ติดต่อสอบถาม ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่หน้าจอในขณะนี้ท่านผู้ชม อ๋อ หนูน้อย เจ้าหนูน้อย เจ้ากระรอกน้อย ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจบ้านสวนสอนสมนึกและ สวนต้นไม้น้องโพนี่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ